ยามพี่น้อง
อยากหัวได้เนาะ ยูทูบเบอร์ก็ได้ทายหอนย่างกินตับมาคง
เอา ตำป่าเนาะ แซ่บบ่ มันได้สดอยู่
สาวข่อยบ่อยากหอดเขาบ่เนาะนี่เนาะ ถามให้กินอยู่เด้บ่กินพะนะ กินบ่แซ่บเลย
หึ
ทั้งกินทั้งทายนี่ เอา ผัก ร้านเอื้อยนั่นบ่ อีกุกอีจิกบ่นั่นบ่
สองดาราเลย
อันนี้ดาราเกาเหลา
อืม
มามา
มาเอ้ย มาเป็นดาราให้แหน่นี่
ก็ว่างบ่อู
หึ
ว่างบ่
อืมกรีดแต่ยางในข่อยช่วง
ตัว
อืม
ว่างมันเป็นหนังเหมือนกัน แต่มันคงซื้อบ่
อืม
เขาก็เลยเขาเลยตัดไม่สิ มันน้ำมันบ่
มันไม่บ้านน้ำมันนั่นแหละ นั่นล่ะบ้านย่านั่นน่ะ
มันต้องกลางบ่
อืม แต่บ้านนี่กุกคันจ้ะ
พวกก็เลยบ่
หกจังบาท
30บ่
30
อืมมันได้นะ
บ่เกินนี้
บอกงาที่ให้เขาอี หัวอีนั่นซื้อพวกละร้อยนี่ทะเลบ่
โอ้กับทะเลพุ่นน่ะเนาะอันโคกละ100ปานนั้น
ตัดล้ำเลยมืออื่น เน่าแล้ว
ฮะ
เน่าไปแล้ว ตัดล้ำเลย
คนมันบ่
ไปไปแล้ว หัวดกอยู่
นั่น
ลงเบิ่งเลยบ่
แต่ว่า ดกแล้ว
หัวใหญ่จังเลย
นกยากค่ะ
หัวใหญ่จังเลย
มีไงหน่อยเลย
ใหญ่ไม่หน่อย ทำไมอะ
ลืมเพียง แต่ว่าดกทางดกนี่สามสั่นพุ่นล่ะ ดึงก็บ่ขึ้น
พ่อแค่นี้แหละบ่
อืม
ธรรมดาอยู่
มีอยู่
สองกลัวบ่ที่ทะเลในกิจ
หึ
43พุ่น
43
วัน
แม่นไปขายหลงสิ
เอาที่หลายครับโอ้
ว่าสิได้บ่ายเงินแสนคือเสียเนี่ย
เสียแสนยังก็200,000
เสียหลายแสนแล้วค่ะ500,000อยู่วะ600,000
จะเอารถลงไหนบ่
บ่
แจ็คพ่อ
มาก็หนาว
เอาอยู่บ่เอ็ม
เอาออกด้วย
ตำบักหุ่งเด้อ
ก็เอื่นเอาไหม
บ่ง่ายมาก กินได้กินอิหยังกับอ้ายอยู่บ่อีหล่า
อืม
มันมากินข้าว
มาเอาอย่างนี้
เอาขนม
อืม
ซื้อขนมมาให้
สองโคกบนเย็น
อืม
กินบ่จิต
บอกให้เด้อ
เปรี้ยววะเปรี้ยววะ จักสามไม้นะ
อืมแสบตา
เพียงแห้งเนาะ
คุยให้ว่าเขาจะเอามาขายเนี่ยหัวน้อยๆเนี่ยก็พากันเอามาขายไปเขาจะเรียนราคาที่ว่าท่าน
แม่นบ่ล่ะให้แม่นสิเน่า
สมังเดี๋ยวละข้าง
ส่วนมาก
บ่มันหัวน้อยๆเขามาขายเห็นเขายังเขาเจ้ายังเอามาขายอยู่มันละบ้านนะ
เขาเลยขาย
เขาบอกว่า
ซำมันให้หน้าเฮาหั่นตั่ว
มันน้ำบ่หัวหน่อยเด้อ
เอาหม้องมันน้อยหั่นล่ะ
มันให้น้ำบ่หัวหน่อยเด้อ
คิดว่า
ธรรมดาเด้อ วันมันให้เหรอเนาะไปตัวว่ามันให้เนาะ
ตำบักหุ่งแล้วปะค่ะ
จะเอาไหม
โอ้ยอยากอายกินได้เดี๋ยวนี้มาทายกันอยู่นี่แหละ
เอา
เงินอยู่ที่ว่า
เอาไหมจำ
แม่บ้านไม่ได้ไปเก็บเห็ดบอก
บ่ครับมื้อนี้บ่ได้ไปมันบ่ออกมันไปอั่นไปรอเบิ่งอยู่รอเบิ่งหวันน้ำอยู่โคกก็บ่ออกเฮ็ดปวกก็บ่
คนไปหลายๆ
ทางพี่
กันสอด
คนไปหลายๆมันบ่ออกดอก
มันอันนั้นน้ำไหลครับ
กินไหม
น้ำมันพอไหลบึ้มๆอยู่ในโคกก็ได้
ฮ้อน
ตอนสิ
แต่เห็นแต่ไปไต่เขียดไต่กบเนาะ
เหนือ มาไปจอบเฮ็ดปวกก็บ่กันสอดอยู่ดอนพักกะยาก็ได้
มันออกมันออก มันหึมค่ะ
กินแซบๆให้ยูทูบเบอร์เบิ่งแหน่น่ะนะ
อืม
เฮ้ย
จักหน่อยดังนี่
บ่ฉันจะไปถ่ายลงจะขันมันบ่เหนียวคือเดี๋ยวมันกินบ่เป็นแซ่บยำจบๆคือเขาตัว
มาถ่ายซุมื้อเดะนี่
ซื้อไม้มาหั่นตั่วมาหนีบให้กัน
จบๆคือเขาเนี่ยมัน
ปลาแดกสิริพรคือกันล่ะ
โลให้อันคิดอันอย่าง ขึ้นบ่
มันมีหู
อิหยัง
ยัง
ยาง
วางได้ก็
โน้จักบาท
30บ่มัน
โอ้
มันขึ้นลงๆคือกัน
ปานนั้นน่ะติ
อืมขึ้นๆลงๆคือมัน
แล้วก็28
อืมมาอืม
ปานนั้นน่ะติ
แล้วก็29แล้วก็27อยู่หั่น
ธรรมดาอยู่มันถึงคือหยังตัวมันเลย
โอ้ยก็มาไว้เทิงนี้
ประมาณแบบมันถึงคน
ทั้งกินทั้งไห้ ไม่ได้กินหรอกเจ้านี่จะทาย
หึ กินโลด แซ่บกว่าดอก กินอ่างท่านผู้ชมนี่เนาะ
มื้อนึงลูกสาวเปิดพ่อ แม่พ่อกิดนั่นน่ะ อยู่ใน YouTube
หึ
นี่ล่ะ เปิดพ่อกิด พ่อกิดทายยังบุกนะ
อืม แซ่บบ่เย็นคือบ่ยิ้ม
อืม ครับ
ห้องผมเนี่ยตัดแหง
อืม ส่ำนี้ล่ะครับขออนุญาตกินข้าวก่อนบัด
อืม